สวัสดีค่ะ มาดูกันต่อว่าการแข่งขันครั้งแรกของถงเหยาและคู่แข่งที่เป็นทีมแฟนเก่าด้วยจะไหวหรือเปล่ามาดูกันค่ะ การแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนางเอกกำลังจะเริ่มขึ้น ในสภาพที่เธอไม่เต็มร้อย ไหนจะตื่นเต้นไหนจะปวดท้อง ก่อนที่เธอจะออกสู่เวทีนะคะพระเอกก็เข้ามาจับหัวเธอเบาๆเป็นการให้กำลังใจ ส่วนคู่ต่อสู้ของเธอก็คือแฟนเก่าเจียนยางที่จากกันไม่ดีเท่าไหร่นัก รับรองว่าเธอต้องโดนหมายหัวไว้แน่ นางเอกได้แต่ขอให้เพื่อนในทีมช่วยเธอด้วย ส่วนทางพระเอกค่ะอาการไม่ค่อยดีนัก เขาเตรียมแผนเปิดเกมลุยให้เร็วจบให้ไว เพราะฉะนั้นแค่พอเปิดเกมขึ้นมาก็สร้างความน่าสะพรึงให้กับทีมตรงข้ามซะแล้ว ทางพี่เคกับนางเอกจับมือช่วยกันถล่มฝั่งตรงข้ามได้อย่างเข้าขากัน จนเจียงหยางก็นึกไม่ถึงว่าแฟนเก่าที่เขาสอนมากับมือจะเล่นได้ถึงขนาดนี้ แม้แต่เจียวหวงคู่จิ้นของพระเอกที่มาสังเกตการณ์ถึงกับต้องเตรียมปรับแผนการเล่น งานนี้เจียงหยางต้องคิดหนักว่าจะแก้เกมนี้ได้ยังไง แล้วเกมแรกก็ตกเป็นของทีมนางเอกไปอย่างรวดเร็วตามแผนค่ะ แฟนคลับต่างชื่นชมฝีมือการเล่นของเธอมาก ที่ห้องพักของทีมเจียนหยางเขาโดนตำหนิที่พลาดและฟอร์มการเล่นไม่เหมือนเดิม อย่าว่าแต่คนอื่นรับไม่ได้เขาก็รับไม่ได้เหมือนกัน ทางห้องพักของทีมนางเอก นางเอกเข้ามาก็รีบเติมแป้งความสวยต้องมาก่อน สักพักถึงได้สังเกตว่าสีหน้าของพระเอกไม่สู้ดีนัก พอจับดูถึงได้รู้ว่าเขาเป็นไข้สูง นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่เขาอยากจะปิดเกมให้เร็ว พอเข้าสู่เกมที่สองพระเอกก็เปลี่ยนตำแหน่งการเล่นและรูปแบบการเล่นก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม เพราะตอนนี้อาการของเขาแย่กว่าที่คิด ทางเจียนหยางก็เริ่มเป็นต่อ เมื่อนางเอกเห็นแบบนั้น เธอก็เป็นผู้นำการเล่นเกมนี้โดยมีเพื่อนในทีมช่วย support และผลก็ออกมาดีเกินคาด ทีมตรงข้ามถึงกับไปไม่เป็น เธอเล่นได้ดุเดือดจนคนในทีมยังต้องร้องว้าว และก็ทำให้เอาชนะเกมที่สองไปได้อย่างสวยงาม ผลการแข่งขันทำให้ทางทีมผู้จัดการ พ่อแม่ของนางเอกต่างก็ดีใจ เสียงโห่ร้องเรียกนางเอกดังไปทั่วสนามแข่ง และพี่เคก็ยอมรับในตัวเธอด้วย ช่วงให้สัมภาษณ์ในฐานะที่นางเอกได้เป็นผู้เล่นดีเด่น เธอก็ต้องมากับหัวหน้าทีม แต่นี่เป็นงานแรกเธอพูดไม่ออกค่ะ ก็ต้องให้พระเอกเป็นคนให้สัมภาษณ์แทน เมื่อนางเอกกลับมาที่ห้องพักอีกครั้ง พระเอกก็กลับไปแล้ว ผู้จัดการทีมชวนเธอไปเลี้ยงฉลอง แต่ว่าวันนั้นของเดือนก็มาซะก่อน เธอแอบกระซิบบอกผู้จัดการเขาถึงได้เรียกรถคันที่ไปส่งพระเอกให้กลับมารับเธอไปด้วย พระเอกแปลกใจที่เห็นนางเอกขึ้นรถมา เธอบอกแค่ว่ากางเกงเธอเปื้อน เขาก็เข้าใจว่าเธอท้องเสีย จนมาได้ยินเธอคุยกับเพื่อนว่าวันนั้นของเดือนมาถึงเข้าใจ เมื่อถึงที่พักนางเอกที่เตรียมจะพักผ่อน ก็ถูกผู้จัดการส่งข้อความมาให้เธอเอายาไปให้พระเอกกิน นางเอกที่ตอนนี้ก็เหมือนจะหมดแรงก็พยายามลงมาเตรียมน้ำและยาขึ้นไปให้พระเอกที่ห้อง เธอเห็นเขานอนอย่างหมดสภาพพอกัน จนพระเอกรู้สึกตัวก็แปลกใจที่เห็นนางเอกที่ห้อง เขาให้เธอวางยาไว้ แต่นางเอกรู้ทันให้เขากินยาต่อหน้าเธอให้เสร็จ เมื่อพระเอกเริ่มบ่ายเบี่ยง นางเอกก็ร่ายยาวถึงวิบากกรรมของผู้หญิงที่ต้องทนปวดท้องเมื่อวันนั้นของเธอมา ว่ามันทรมานแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็ต้องกินยาซะ แน่นอนว่าพระเอกเถียงไม่ออก ยอมกินยาแต่โดยดี นางเอกเตรียมสั่งข้าวให้กับเขาพระเอกก็เริ่มอยากตายที่โดนบังคับทุกอย่างแบบนี้ ซึ่งนางเอกก็ไม่ว่าอะไร แต่ช่วยจัดการน้องชายเขาให้เรียบร้อยก่อน แต่สรุปทั้งคู่ก็ไม่ได้สั่งค่ะ เพราะนางเอกอาสาที่จะต้มข้าว เธอปล่อยให้พระเอกนอนพักไป โดยไม่รู้ว่าเขามีความสุขแค่ไหนที่มีเธออยู่ดูแลเขา นางเอกลงมาหุงข้าวต้มแบบทุลักทุเลเพราะอาการปวดท้องกำเริบ จนถึงกับทรุด จังหวะนั้นเธอก็เห็นพระเอกลงมาแล้วก็จัดการหุงข้าวเองอย่างคล่องแคล่ว เพราะพระเอกรู้ว่าวันนั้นของเดือนผู้หญิงไม่ควรจะโดนน้ำ แล้วเขาก็เอามือวางบนหัวของเธออีกแล้ว เห็นแบบนี้นางเอกก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเขามีแฟนแล้วหรือเปล่าถึงได้ทำเป็น นั่นเป็นเพราะว่าเขาต้องดูแลตัวเองตอนเรียน แล้วอีกอย่างเขาคงไม่คบกับใครง่ายๆ นางเอกฟังแล้วก็เห็นด้วยเพราะดูแล้วเขาก็ไม่น่าเป็นพวกชอบมนุษย์เท่าไหร่ พระเอกได้ยินแล้วก็มองแรง เขาชอบเกม คนที่จะมาเป็นแฟนของเขาต้องเล่นได้เก่งกว่าเขา แล้วจะหาได้จากที่ไหนกัน หลังจากนั้นนางเอกก็มานั่งฟุบรอข้าวสุกแล้วก็ดูการแข่งเกมไปทั้งที่ปวดท้อง ไม่นานนักพระเอกก็ลงมา แล้วอยู่ๆก็เอามือมาแตะท้องเธออีก ทำเอานางเอกอึ้งเพราะนึกไม่ถึง เขาไปเอาถุงน้ำร้อนที่แฟนคลับทำมาให้คนในทีม แน่นอนว่าพระเอกเลือกรูปของเขา นางเอกเดินตามเขาไปเติมน้ำร้อนแล้วก็อดถามไม่ได้ว่าทำไมถึงกล้าจับท้องของผู้หญิง ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาต้องแต่งงานกับเธอแล้ว ถ้าทำดีแล้วโดนลงโทษแบบนี้เขาก็คงไม่ทำ พระเอกสวนกลับทันที แล้วถ้าต้องแต่งงานกับเธอแปดร้อยครั้งก็คงต้องเลิกกับเธอแปดร้อยครั้งเหมือนกัน ว่าแต่ถ้าจะเลิกขนาดนั้นแล้วจะยอมกลับมาแต่งกับเธอทำไม นางเอกสงสัย ทั้งคู่นั่งกินข้าวกันไปเงียบๆ แล้วนางเอกก็รู้สึกผิดที่เธอต้องดูแลเขากลายเป็นว่าเขาต้องมาดูแลเธอ นางเอกแตะหน้าผากของพระเอกที่ยังร้อนอยู่ ก็รีบลากเขากลับไปที่ห้อง เดี๋ยวเธอจะดูแลเขาเอง คำนั้นพอคนในทีมกลับมาก็ไม่เจอใครสักคน เจ้าอ้วนรีบวิ่งขึ้นไปดูที่ห้องของหัวหน้าทีมของเขา แล้วเขาก็วิ่งหน้าตื่นกลับมาเหมือนเจอผี น้องพระเอกคิดว่าพี่ชายเป็นอะไรไปก็รีบวิ่งตามขึ้นไปดู แล้วก็ตาค้างพูดไม่ออกเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าภาพที่พวกเขาเห็นก็คือ พระเอกกับนางเอกนอนด้วยกันอยู่บนเตียง นางเอกรู้สึกตัวก่อนค่ะ เพราะมือไปแตะกล้ามเนื้อแน่นๆที่ไม่ใช่หมอน พอลืมตามาก็เห็นคนที่นอนข้างๆคือพระเอก ยิ่งไปกว่านั้น พระเอกยังพลิกตัวมาโอบเธออีก พระเอกลืมตาขึ้นมอง ทั้งคู่จ้องตากันอย่างตกใจ แต่ที่น่าตกใจกว่าก็คือเสียงของคนที่อยู่ด้านนอก นางเอกรีบเอาผ้าห่มคลุมตัวไว้ พระเอกให้เธออยู่เงียบๆก่อนจะออกไปจัดการ หน้าห้องตอนนี้คนทั้งทีมมารอดูฉากใหญ่ เมื่อพระเอกออกมาแบบหน้านิ่งๆ บอกให้พวกเขาอย่าทำเสียงดังเพราะนางเอกนอนอยู่ ทำเอาคนในทีมอึ้งที่เขาตอบแบบหน้าตาเฉย นางเอกที่อยู่ข้างในมาแอบฟังพระเอกที่กำลังโดนคนในทีมสอบสวนที่มาที่ไป เตียงก็มีที่ว่าอื่นก็มีทำไมต้องมานอนเตียงเดียวกัน เหตุผลของพระเอกง่ายนิดเดียว เพราะนางเอกกลัวทำเตียงคนอื่นเลอะ ถึงเหตุผลจะฟังไม่ขึ้นแต่คนในทีมก็จำต้องเชื่อ ประเด็นอยู่ที่ไม่คิดว่าพระเอกจะทำแบบนี้ ก่อนที่จะทำตัวไม่ถูกไปกว่านี้ค่ะ คนในทีมก็ยอมถอย เจ้าอ้วนที่คิดจะกลับเข้าห้องตอนนี้ก็ต้องเลิกคิด ความน่าบึ้งของพระเอกมีข้อดีตรงนี้นี่เอง เมื่อพระเอกกลับเข้าห้องไปเขาก็ไม่เห็นนางเอกแล้ว เพราะเธอเอาผ้าห่มคลุมตัวเองไว้ เธอขอโทษที่เธอสร้างเรื่อง เป็นเพราะความง่วงและหนาวทำให้เธอลืมตัวขึ้นไปนอนบนเตียงของเขา ถ้าเป็นสมัยโบราณเธอคงถูกจับถ่วงน้ำถึงจะสะสม หรือแต่งงานกับเธอสักแปดร้อยครั้งดี หาเรื่องขนาดนี้หรือว่าจะมาหลอกเอาสินสอดจากเขากันแน่ พระเอกทิ้งคำถามให้เธอคิด แต่นางเอกก็ยังไม่เข้าใจความหมาย เมื่อนางเอกเห็นพระเอกรื้อผ้าห่มหาร่องรอยที่เธออาจจะทำเลอะไว้ เธอก็รีบแย่งมาจัดการ ทั้งคู่แย่งกันไปแย่งกันมาจนนางเอกล้มเกือบทับพระเอกเข้า แค่นี้ก็สตันกันไปนาน ถ้าจะอ้วนไม่เปิดประตูเข้ามาซะก่อน ทั้งคู่พาออกจากกันแบบวางหน้าไม่ถูก ก่อนนางเอกจะเดินออกไปก็เตือนให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะเหงื่อออก พระเอกก็ได้แต่รับปากเบาๆ แล้วแอบอมยิ้มกับเรื่องที่เกิดขึ้น คืนนั้นทั้งคู่คงนอนหลับฝันดีที่มีกันและกันในความฝัน เช้าวันต่อมาจะเขินจะอายก็ต้องเจอหน้ากันอยู่ดี นางเอกลงมาอย่างแปลกใจที่ทุกคนดูขยันกันเหลือเกิน ว่าแล้วก็รู้คำตอบเธอเองก็ไลฟ์ไม่ครบตามจำนวนเหมือนกัน ทางเจียนหยางไม่เห็นนางเอกเริ่มไลฟ์เขาก็ดูอย่างมีความสุข ถึงจะเป็นแค่แฟนเก่าก็ตาม นางเอกเลือกตัวเล่นก็โดนพระเอกแย่เรื่องอาไทแค่ได้ยินชื่อหรือเห็นไอดีเธอก็สั่นกลัว เธอเล่นได้แย่กว่าที่เป็น เพราะโดนพระเอกก่อกวนอยู่ตลอดเวลา แถมยังพูดเรื่องที่เธอตัวสั่นอยู่บนเตียงอีก เรียกเสียงฮือฮาทั้งนอกเกมและในเกม ทีนี้นางเอกก็ต้องเล่นไปด้วยแก้ตัวไปด้วย จะเอาสมาธิที่ไหนมาเล่นให้ดี เจียนยางที่ดูอยู่ก็ไม่สบอารมณ์สิคะ ถึงพระเอกจะบอกว่าเพราะพวกเขาไม่สบายต้องดูแลกันและกันก็ตาม มีบางคอมเมนต์เปิดประเด็นว่าเขาไม่ได้ชอบคน พระเอกโวยวายว่าถ้าต่อไปเขาหาแฟนไม่ได้ใครจะรับผิดชอบ แก้ตัวไปมาก็พันหัวใจของกันเอง ค่ำนั้นเจียนยางถึงกับนั่งรถมาหานางเอกที่ที่พัก เขาใช้มือถือของยามโทรหาเธอ เมื่อเธอรับสายเขาก็ไม่กล้าพูด จนได้ยินเสียงพระเอกพูดแทรกเข้ามา เขาถึงได้บอกว่าเป็นเขาและกำลังรอเธออยู่หน้าที่พัก พอพระเอกเห็นนางเอกออกไปหาแฟนเก่าก็หน้าหงิกทันที ไอเจียออกมาดักเจอนางเอกตามคำสั่งเมีย จินหยางเตือนไม่ให้นางเอกใจอ่อนกลับไปคืนดีอีก ไอเจียรอถ่ายคลิปส่งให้จินหยาง เพราะเขาไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ท่านเจียนหยางพอเห็นนางเอกมาก็โผล่เข้ากอด ทำเอานางเอกตกใจเพราะไม่ทันตั้งตัว เขามาเพราะความหึงกับข่าวลือของนางเอกกับพระเอกนั่น เจียนหยางขอโอกาสและอธิบายเรื่องราวในอดีตที่ทำให้พวกเขาเลิกกัน แต่วันนี้นางเอกก็ยืนยันกับเขาอีกครั้ง เธอกับเขาไปกันไม่ได้ โดยเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกัน ไอเจียทำหน้าที่ถ่ายคลิปส่งให้เมีย จินหยางก็ส่งต่อให้กับพระเอก แต่เขาก็ไม่สนใจ จนเห็นคลิปนางเอกที่ถูกกอดเท่านั้นก็รีบลุกไปหาทันที ระหว่างที่นางเอกกำลังฟังเจียนหยางพูด พระเอกก็เข้ามาแทรก ขอยืมเงินนางเอกไปซื้อลูกอม ก่อนจะพูดเตือนเจียงหยางว่านาทีนี้นางเอกจะเป็นแชมป์ได้ก็ด้วยตัวของเธอเอง และทีมที่จะเป็นผู้ชนะก็คือทีมของเขา และคงไม่มีเวลาไปดูคนอื่นซ้อม นางเอกปิดการคุยที่ร่ำไรของเจียนหยาง ณ ตอนนี้พวกเขาเป็นได้แค่เพื่อนกัน เธอยอมเลิกบล็อกเบอร์ของเขา และยอมให้เขากอดลาเป็นครั้งสุดท้าย การล่ำลาครั้งนี้ทำให้เจียนหยางคิดถึงตอนที่เขาและเธอแยกกัน ในวันนั้นเธอมองตามเขาจนลับตา แต่วันนี้เธอหันหลังกลับไม่เหลียวมองมาที่เขาอีกเลย อดีตที่สวยงามคงไว้แค่ความทรงจำ เพราะเขาเป็นคนทำลายมันเอง เมื่อนางเอกเดินกลับเข้ามาก็เจอพระเอกยืนรออยู่ เขาถามเธอถึงเรื่องคืนดีและกอดที่เห็น นางเอกชักเอะใจแต่ก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้คืนดี กอดนั่นก็แค่กอดลาเท่านั้น เมื่อทั้งคู่กลับเข้ามาด้วยกันทำให้ลู่เย่แอบแซว นางเอกประกาศอีกครั้งว่าเธอเลิกกับเจียนหยางแล้ว และก็ไม่คิดจะคบกับพระเอกด้วย เพราะเธอไม่อยากมีแฟนเป็นคนในวงการ คืนนั้นพอจินหยางโทรหานางเอกถามเรื่องที่เกิดขึ้น นางเอกก็รู้ทันทีว่าที่พระเอกออกมาหาเธอก็คงเป็นฝีมือของเพื่อนตัวดี จินหยางมองว่าถ้าพระเอกไม่มีใจให้ก็คงไม่ออกไป แต่นางเอกไม่เชื่อเพราะเธอคงไม่ดีพอสำหรับเขา และเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้นางเอกเอาไปฝันว่าเธอได้แต่งงานกับพระเอก ก่อนที่ทั้งคู่จะได้จูบกัน นางเอกก็ดันตื่นจากฝันซะก่อน ตื่นแล้วก็หลับไม่ลงค่ะ เธอขึ้นมานั่งดูการแข่งของทีมที่วันนี้เธอต้องแข่งด้วย เธอจดและวิเคราะห์การเล่นจนได้สมุดบันทึกขนาดย่อม เมื่อผู้จัดการทีมกับหมิงเฉินลงมาก็เห็นนางเอกนั่งรอพวกเขาอยู่แล้ว พวกเขาเห็นที่นางเอกจดไว้ก็อดทึ่งไม่ได้ เมื่อพระเอกลงมาเห็นนางเอกนั่งดูเกมแล้วจดบันทึกก็หยิบไปดู เขามองว่ามันไร้สาระที่เธอทำขนาดนี้กับแค่ทีมมือใหม่เท่านั้น พระเอกหยิบอาหารเช้าให้กับนางเอกพร้อมกับรองเท้าที่เธอถอดทิ้งไว้ ความห่วงใยเล็กๆก็ทำให้โจ๊กจืดๆแอบหวานได้เหมือนกัน พอนางเอกตามขึ้นไปบนรถ พระเอกก็ขอดูสมุดที่เธอบันทึกไว้ เมื่อทุกคนถึงสนามแข่งต่างก็เข้าประจำที่ คู่แข่งวันนี้ของพวกเขาเพิ่งเข้ามาเป็นมืออาชีพ แต่ก็กล้าที่จะประกาศว่าจะล้มทีมของพระเอกได้ ทางลู่เย่ที่รอเชียร์อยู่ก็ห่วงว่าแผนการที่นางเอกวิเคราะห์ไว้จะไม่ได้ผล พอเกมเริ่มขึ้น การเล่นของฝั่งพระเอกทำให้คนดูแปลกใจที่ไม่เหมือนอย่างที่ควรเป็น ในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังสงสัย ทางทีมคู่แข่งก็เกิดชะล่าใจ แล้วก็โดนทางทีมพระเอกตลบหลังไปอย่างง่ายดาย แล้วก็ไม่เสียแรงค่ะที่นางเอกนั่งวิเคราะห์มาทั้งคืน ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอเขียนไว้ ทางทีมคู่แข่งนึกไม่ถึงว่าจะถูกดักทางได้ทุกจุดแบบนี้ และผลการแข่งขันทีมพระเอกก็ชนะไป หลังจบพิธีการเตรียมกลับเข้าห้องพัก นางเอกหน้าหงิกใส่พระเอกเพราะเธอเห็นเขานินทาเธอกับทีมตรงข้าม พระเอกยังไม่ทันได้ตอบเขาก็ถูกเรียกให้ไปสัมภาษณ์ก่อน ในระหว่างที่สัมภาษณ์ พระเอกมีแอบแขวะนางเอกว่าเธอขี้กลัวนางเอกมาได้ยินเขาก็ทำหน้าไม่พอใจรีบเดินหนีไป เลยไม่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ที่เหลือว่าเขาชมเธอไว้มากมาย ในห้องพักนางเอกเขาเตรียมเก็บของคนในทีมอ่านคอมเมนต์ที่กระหน่ำด่าหัวหน้าทีมหน้าใหม่นั่นแบบไม่เหลือชิ้นดี เห็นแล้วพวกเขายังกลัวแทน นางเอกฟังแล้วก็รู้สึกไม่ดี เธอขอตัวไปห้องน้ำ ระหว่างนั้นเธอได้ยินเสียงมาจากทางบันไดหนีไฟ เป็นหนุ่มน้อยหัวหน้าทีมคนนั้นที่ร้องไห้อยู่ เพราะความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ทีมของเขาแพ้อย่างหมดรูป ทำให้โดนด่าว่าอย่างหนัก ถึงเขาจะเตรียมใจมาแล้วก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ ทั้งที่ทีมของเขาก็พยายามอย่างหนักกว่าจะได้มาเล่นเป็นมืออาชีพ และไม่คิดว่าจะแพ้ทีมเธอไปอย่างง่ายดาย นางเอกฟังแล้วก็เข้าใจค่ะ เธอก็เพิ่งได้รับบทเรียนจากเรื่องอาไท และยังเป็นแผลในใจของเธออยู่ด้วยซ้ำ การที่วันนี้เธอเอาชนะเขาได้มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เขาคิด เธอไม่ได้เก่ง แต่เพราะเธอดูการแข่งของทีมเขามากี่รอบกี่ครั้ง เบื้องหลังชัยชนะไม่มีคำว่าง่าย โดยคำพูดของนางเอกทำให้หนุ่มน้อยคลายเศร้าไปได้ เป็นคนเหมือนกันไม่มีใครเก่งไปกว่ากัน อย่ายอมแพ้ง่ายๆเท่านั้นเอง เมื่อนางเอกกับหนุ่มน้อยออกมาก็เจอพระเอกยืนรออยู่ เขาโทรหาเธอแล้วไม่รับสาย ยิ่งพระเอกเห็นสายตาที่หนุ่มน้อยนั่นมองนางเอกก็ไม่พอใจ ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันในที่ลับตาคน พระเอกว่านางเอกค่ะชอบสะสมหัวหน้าทีมเป็นคอลเลกชัน ทั้งแฟนเก่าแล้วก็หนุ่มน้อยคนนี้อีก พระเอกคงลืมไปว่าเขาก็เป็นหัวหน้าทีมเหมือนกัน พระเอกเดินขึ้นรถด้วยสีหน้าที่บึ้งสุดขีด เจ้าอ้วนถามเรื่องสะสมคอลเลกชันที่พระเอกว่าเธอ นางเอกถึงได้เล่าเรื่องหนุ่มน้อยคนนั้นให้ฟัง และเพราะเรื่องนี้ทำให้นางเอกตัดสินใจเดินไปบอกพระเอกว่าเธอจะแข่งกับอาไทอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงห้ามของคนอื่น แต่พระเอกก็ยอมนัดให้เธออย่างที่เธอต้องการ และมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการเช่นกัน ค่ะบางครั้งนะคะ บทเรียนก็มีไว้ให้แก้ไข เหมือนซิโนแวคใช้ไม่ได้ผล ก็ต้องใช้อย่างอื่น เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ